เอาลุงตะมาตีเขาครับผม
เอา
โอ้โห หา บรรยากาศแบบบ้านๆอีสานบ้านเฮาแต่ทุกวันนี้ก็ หาดูได้ยากครับผม
มันมียาก
ก็ทุกวันนี้ลุงตาก็แกก็ยังทำแบบนี้ประจำของทุกปีเนาะลุงตาเนาะ
ครับ ทุกปีทุกปี
แกแบบเป็นเกษตรดีเด่นขายตลาดเขียวด้วยครับ
ทุกปี
ดูครับดูลีลาการตีข้าวสมัย ทุกวันนี้จะหาไม่เจอครับทุกวันนี้จะเจอแต่รถเกี่ยวข้าว รถนวดข้าวก็ยังหายแล้วใช่ไหมลุงตะ
ยังมีอยู่
โอ้ยังมีอยู่นะครับเนาะ
อาสุตัน
บ้านกุตันครับโอ้โห ตีคนเดียวเลยบ่ครับลุง
คนเดียวคนเดียวหน่อยเองข้าวนิดหน่อยเองข้าวเหนียวดิ
ดูครับ ข้าวมีหน่อยเดียวนอกนั้นใช้รถเกี่ยวหมด
รถเกี่ยวกับรถนวดอ่ะนวดไปกองหนึ่ง
รถเกี่ยวกับรถนวดมากองอยู่ โอ้เอาจนสะอาดเลยเนาะลุงเนาะ
นี่ข้าวเหนียว
อันนี้ข้าวเหนียวใช่ไหมครับ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ครับดู ลุงตาตีครับผมตีเอาจนข้าวไม่ให้เหลือนะครับผมดูครับ ครับ
พอแล้วเนาะ
ครับผม ตาตีครับผมก็หาดูบรรยากาศวันนี้
ไปถ่ายไปทำด้วย
ครับผม
ผักชีตัว
ครับท่านลุงตาแกก็ปลูกพวกผักชีผักอะไรด้วยครับผม แกจะปลูกส่งตลาดเขียว เกษตรตลาดเขียวกาบเชิงใช่ไหมครับ
เด็ด
ไหนพาผมไปดูหน่อยที่ผักอยู่ตรงไหน
จัด
ต้องพาเจ้าตัวไปด้วยครับ
ว้าว
ไม่งั้นไ
ภาพมันสวยบ่
อ้ลูกค้าตลาดเขียวเขาจะไม่เชื่อครับ
ภาพมันสวยอีก
ครับผม ตีเองเลยครับผมเป็นเกษตร ตัวอย่างของบ้านรุนครับผมแล้วก็ บ้านเขาวัดก็มีพ่อบุญเลี้ยงกับ คุณพ่อเฉลิมเนาะครับเนาะ
เหลือวัดสิ้น
พ่อสุทินแล้วก็บ้านรุ่นก็มีคุณพ่อตะนี่แหละครับผมคุณลุงตะเรานี่แหละ
ตะพอเสวย
ดูครับผม
ที่พอตะพอเสวย
ก็ส่งตลาดอินไอตลาดเขียว ตลาดเขียวนี่จะตั้งอยู่ตรงไหนครับลุง
ตั้งอยู่ที่
เยื้องเทศบาลป่ะครับ
เยื้องเทศบาลครับวัดที่ตก
อันนี้ปลูกไอ
หยดเม็ด
หยดเม็ดเป็นผักสลัดป่ะครับ
ผักสลัด
โอ้โหผักสลัดนี่ปลูกยากนะครับทำไมลุงปลูกเกิด
ปลูกยากปลูกยาก
มีสูตรป่ะครับ
ไม่มีสูตรเราเม็ดอะไรวางวางก็ขีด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 เม็ดวางวาง
อ๋ออันนี้ก็ผักชีครับผม
แต่มันออกยากหน่อย
นี่ผักชีครับ ผักชีจีนล่องยาวเลยครับ
น้องยาเพิ่งถอนไปหน่อยนึง
ก็ใช้ชีวิตแบบพอเพียงแบบ บ้านๆครับผมอีสานบ้านเฮา เป็นตัวอย่างของเกษตร
ไม่เอาหัวอาหารมาถ่ายลูกปลา
ครับผมโอ้มีหวานบ่หวานปลาเบิ้งหวานหวานให้ปลาเบิ้ง
ผมมีเอาแต่หัวอาหารมา
อ๋อ แกก็เลี้ยงปลาด้วยครับผมเลี้ยงปลาอะไรครับลุงตะ
ตอนนี้
ปลานิลโอ้
ปลาดุกอะไรกระชังหมดแล้วปลาดุก
ไว้กินเองด้วยแล้วก็ไว้ขายด้วยครับผม
ขายด้วยวันนี้ขายไปจะไปขาย5 ตัว
ก็วัวควายเอาไปผูกที่ไหนครับนี่เห็นคอกควายด้วย
ไปของนู้น
อ๋อควายกี่ตัวครับลุงตะ
ไป6 ตัว
ครับ โอ้เลี้ยงปลาด้วยครับผม แบบพอเพียงครับผม ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ของพ่อหลวงที่ทรง ได้ ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับผมจะดำเดินตามรอย องค์สมเด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับผม
เต็มบ่อเลยลูกปนินเต็มบ่อเลย
ลูกปลานิลเต็มบ่อเลยป่ะครับ
ลูกปนินเต็มบ่อเลย
ครับผมนี่คือเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อครับผม
นี่ขนาดมันลอยมันลอย มันลอยอยู่นะมันลอยอยู่
โอ้ ลูกปลานิล
แต่หัวหัน
ลุงต้านี่เป็นเกษตรก็
เวลาหัวหันมาวันปุ๊บปุ๊บเลย
ชาวอำเภอกาบเชิงเขาก็รู้จักลุงตะเป็นอย่างดีนะครับเนาะ
ครับครับดูดูดู
วันนี้ผมก็ขอสวัสดีและลาแต่เพียงเท่านี้ครับลุงตะขอสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ งานต่อ
ทำงานต่อใช่ไหมครับลุง
งานต่อ
กลับแล้วครับ สวัสดีครับผม